สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับ เรากลับมาคุยกันต่อในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถามคุณสุทธะก่อน
ครับ
ผมเนี่ยได้ยินคนพูด คนที่ไม่ได้ทำเครือข่าย เขาคงเข้าใจไปเองนะครับว่างานนี้ใครมาทำต้องเหนื่อย
ครับ
ใครมาทำต้องเครียด ใครมาทำต้องไม่มีเวลาส่วนตัว บางคนก็เลยกลัวและชอบพูดคำว่า
ครับ
โอ๊ยทำไม่ได้หรอก ฉันไม่มีเวลาอ่าเขาคิดแบบนั้น
ครับ ครับ
และจริงๆแล้วพอคุณสุทธะเข้ามาสัมผัสกับ Giffarine จริงๆเนี่ย เป็นอย่างที่เขาพูดไหม ในหนึ่งวันที่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย
ครับ
คุณสุทธะทำอะไรบ้าง
เอ่อตื่นขึ้นมาตอนเช้าอาจารย์ผมก็รดน้ำต้นไม้
อืม
ที่หน้าบ้านนะครับอากาศเย็นสบายนะครับ
ครับ
อ่าเราก็มีความสุขมากกับการรดน้ำต้นไม้ดูแลต้นไม้แล้วก็เอ่ออยู่ที่บ้านเราก็มีเลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงแมวด้วยแล้วก็ให้อาหารแมวแล้วก็ไปซื้อข้าวที่ตลาด
ครับ ครับ
นะครับมีความสุขนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นหมาย
ดู
หมายหมายความว่าเราสามารถมีเวลาส่วนตัว
ครับ เยอะมากครับตอนเช้า
จัดการกับสิ่งที่เป็นความสุขในชีวิต
ครับ
อยู่กับสัตว์เลี้ยง
ครับ
รดน้ำต้นไม้อะไรของเราแล้วถึงเวลาเราก็ค่อยไปทำงาน
ครับ ครับผม
นะ และเวลาทำงานเนี่ยที่เขาบอกว่า เจ็ด วันเนี่ยจะไม่ได้หยุดไม่ได้พักผ่อนเป็นอย่างที่เขาว่าไหมฮะ
ครับ เอ่อ จริงๆงานมันไม่ได้เยอะเลยนะอาจารย์นะครับถ้าเราตารางมีการวางแผนจัดตารางงานดีๆนะครับ
ครับ
เราแต่ละวันนะครับก็มีผู้นำเชิญเรามาคุยงานที่บ้านบ้างหรือพบปะคุยกันที่ศูนย์บ้าง
ครับ
หรือทำ home meeting ตอนเย็นบ้าง
ครับ
แต่ส่วนมากถ้าเราจัดตารางนะเราก็จะมีเวลาไปช้อปปิ้งนะครับที่ที่ห้างหรือไปดูหนังหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ
ครับ
อย่างไกลๆอย่างทะเลไม่เคยไปก็ได้ไปไปเที่ยวบ่อยครับ
อืม
นะครับครับ
เพราะฉะนั้นดูเหมือนกับว่ามันไม่ได้เครียดอย่างที่เขาคิด
ครับครับผม
เราก็ต้องทำแล้วเราก็มีเวลาพักผ่อนให้รางวัลชีวิตอะไรกับตัวเองบ้างเวลาได้สตังค์มาคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าก็ต้องรู้จักให้รางวัลกับตัวเอง
ครับ อืมถ้าเป็นแฟนนะครับส่วนมากจะซื้อเสื้อผ้าครับผู้หญิงชอบซื้อเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นพวกเพชรพวกนาฬิกาต่างๆเขาก็ซื้อมาไว้เยอะนะครับอาจารย์
ครับ
ส่วนตัวผมนะครับก็มีความสุขมากในการใช้เงินในส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นตกแต่งรถตกแต่งบ้านครับอาจารย์นะครับแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์จาก
ครับ
Giffarine ทั้งหมดอาจารย์
ครับ
นะครับ
นี่ก็คือสิ่งที่เป็นกำไรชีวิตที่เราให้รางวัลกับตัวเองนะครับ
ครับ ครับ
อยู่กับ Giffarine ตอนนี้อยู่มากี่ปีแล้วฮะ ทำมากี่ปีแล้ว
ย่างเข้าปีที่เก้าแล้วอาจารย์
ย่างเข้าปีที่เก้าเราสัมผัส
ครับ
Giffarine มานานขนาดนี้เนี่ย เรามองเห็นความสวยงามอะไรในธุรกิจของ Giffarine บ้างครับ
ความสวยงามอย่างหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือเห็นทีมงานเติบโตในธุรกิจนะครับอาจารย์ไม่ว่ามีรายได้ที่สูงขึ้นนะครับจากหลายๆคนแต่ก่อนนะครับเข้ามาได้เงินกับ
ครับ
Giffarine เพียงไม่กี่พันแต่หลายๆคนนี่ก็เกือบแต่หลักแสนแล้วอาจารย์นะครับ
อืม
หลายๆคนก็ซื้อรถใหม่นะครับทุกวันนี้นะครับมีโอกาสไปเจิมรถให้ทีมงานนะครับมีความสุขมากอาจารย์แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่ให้ทีมงานนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
นั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นความสำเร็จของคนอื่น
ครับ
รู้สึกว่านั่นแหละคือน้ำหล่อเลี้ยงในหัวใจของเรา
ครับ
เป็นงานที่ เขาเรียกว่าเป็น win-win
ครับผม
win-win business เราได้
ครับ ครับ
คนที่อยู่รอบตัวเราก็ได้ด้วย
แล้วทีมงานก็ติดท่องเที่ยวต่างประเทศเราก็มีความสุข happy ด้วยอาจารย์นะครับ
ครับ มันก็เป็นงานที่หายากนะลักษณะแบบนี้นะครับ
ครับครับ
เป้าหมายต่อไปวันนี้เป็น Exclusive Paradise แล้ว
ครับครับ
เขาบอกคนเราเนี่ยจะหยุดคิดหยุดฝันก็คงไม่ได้ คุณสุทัศน์มีเป้าหมายต่อไปในธุรกิจยังไงบ้างครับ
เป้าหมายในธุรกิจสำหรับตัวผมเองและกับครอบครัวนะครับก็อยากมีผลงานที่มากขึ้นเพื่อเป็นต้นแบบให้กับทีมงาน
ครับ
นะครับผลงานไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอะไรรายการต่างๆที่บริษัทมีแล้วต้องติดทุกรายการแล้วก็ตำแหน่งต้องขยับสูงขึ้นแล้วทีมงานก็ต้องขยับสูงขึ้น
ครับ ครับ
ตำแหน่งที่ใกล้จะถึงนี่ก็คือตำแหน่ง Grand Paradise นะครับไม่ไม่น่าจะเกินอีกปีหนึ่งนะครับน่าจะปิด
ครับ ครับ
Grand Paradise ครับ
นี่คือเป้าหมายที่วางไว้
ครับผม
แล้วก็ตำแหน่งที่สูงไปกว่านั้นก็คือ
ที่สูงขึ้นก็คือ Diamond สูงสุดเลยครับ
Diamond Grand Paradise นะครับ
ครับผม
ในแง่นี้นะครับ เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองด้วยไหมครับ เพราะว่าเราตั้งเป้าบอกเราจะมีตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงขึ้น มันเหมือนฝีมือเราอะ
ครับครับ
ความรู้เราเนี่ย เราก็ต้องพัฒนามากขึ้นด้วยคุณคุณสุทธะมีหลักการ
ครับ
หรือให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองยังไง
พัฒนาตัวเองหลักๆเลยผมจะต้องหาความรู้ใหม่จากไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือนะครับอาจารย์หาความรู้ใหม่จากอ่านหนังสือบ้างแล้วก็ไปเรียนรู้จากผู้นำที่สำเร็จที่สูงขึ้นนะครับไปเรียนรู้พาทีมงานไปเรียนรู้
ครับ ครับ ครับ
ว่าแต่ละคนนะครับเขามีหลักการทำงานยังไงนะครับหรือการตลาดใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อต่างๆเราว่าการตลาดทุกวันนี้ไปทิศทางไปทางไหนบ้างแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มาปรับยุคเพื่อใช้กับพัฒนาทีมงานและตัวเราเองด้วยครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้นะครับ
ครับผม
มีอะไรจะเป็นคำแนะนำฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านที่อยากจะทำธุรกิจ แล้วก็ประสบความสำเร็จแบบคุณสุทธะไหมครับ มีอะไรแบบให้เป็นทริคง่ายๆ เคล็ดลับง่ายๆ อยากจะฝากบอกเขาไหมครับ
อยากจะฝากบอกผู้นำนะครับหรือผู้ชมอยู่ที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าเข้ามาสู่ธุรกิจของ Giffarine นะครับผมมั่นใจเลยว่านะครับทุกคนมีโอกาสสำเร็จในธุรกิจสูงมากเพราะว่าธุรกิจ Giffarine เราเนี่ยครับเปิดโอกาสแล้วก็มีระบบสนับสนุนที่ดีมากไม่ว่าจะเป็นกิฟฟารีนกิฟ
ครับ
Giffarine Channel นะครับแล้วก็จัดตารางสัมมนาต่างๆของบริษัทที่มีให้เขานะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าผู้ชมอยู่ทางบ้านมีโอกาสสำเร็จในธุรกิจอย่างรวดเร็วและสูงด้วยครับผม
ครับ เอาละครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวของเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวิถีชีวิตการทำงานของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จใน Giffarine นะครับ นั่นก็คือคุณสุทธะนั่นเอง วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้เคล็ดลับมากมายและเห็นตัวอย่างของคนที่กล้าที่จะคิดและกล้าที่จะตัดสินใจนะครับ
ครับ
ทิ้งร้านตัดผมมาไม่ได้หมายความว่าร้านตัดผมไม่ดีนะครับ แต่เป็นเพราะประสบการณ์ในร้านตัดผมเนี่ยเขารู้สึกว่ากิจการมันประกอบไปด้วยคู่แข่งและก็ปัจจัยหลายอย่างที่ควบคุมไม่ได้
ครับ ครับ
วันนี้มาประสบความสำเร็จใน Giffarine ได้รับโบนัสไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วฮะ
ครับ ที่จะถึงนี้ก็
หกหมื่นเนี่ย
รอบที่รอบที่แปดแล้วครับ
รอบที่แปดแปด
ครับ
หก ก็โอ้เกือบห้าแสนละ
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่รวมรายได้ยังไม่รวมรางวัลการท่องเที่ยวทั้งบ้านทั้งรถต่างๆอีกรางวัลการแข่งขันอีกโอ้มูลค่าหลายล้านบาททีเดียว
ครับ ครับ ตอนนี้มีเงินไม่ว่าจะเป็นซื้อที่หรืออะไรต่างมีทรัพย์สินรวมกันไม่ต่ำกว่าเกือบสิบกว่าล้านแล้วครับตอนนี้ครับ
โอ้โหนี่คือความภาคภูมิใจแล้วก็น่าชื่นชมมากๆเลยนะครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณสุทะต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ